คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะนะวันนี้ก็พบกับ เมื่อวานมีคนให้เจ๊เอาหัวฟักทองนะหรือว่า หัวบักอือเด้อแต่ว่า มันตัดพื้นหลังบ่ได้นะ ก็เลยได้เอาบักนัดคือเก่าเด้อ ส่งไปแล้วนะส่งไปแล้วก็รอเจ๊ลงไลฟ์แล้วนะคุณ EQ นะคะ เดี๋ยวเจ๊เติมให้พร้อมๆกันเนาะ ทีแรกอะว่าจะไลฟ์ต่อจากเจ๊หนีนะแบบว่าให้เจ๊หนีลงแล้วเจ๊วิวขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันจะได้ต่อเนื่องกัน แล้วทีเนี้ยมาแบบ เน็ตหลุดนะทุกคนสองรอบก็สองรอบเจ๊ก็เลยบอกเจ๊หนีว่างั้นไม่ต้องไลฟ์ละกลับไปเลย ยังไม่ได้เครดิตตั้งแต่ครั้งแรกเจ๊หนีสายเปย์ ส่งหลักฐานหมดแล้วนะรอเจ๊นะคะทุกคนค่ะรอเจ๊วิวนะเจ๊เพิ่งเคลียร์เน็ตเคลียร์อะไรเสร็จนะคะ ก็คอมันแห้งทุกคน กดไลค์ให้ก่อนละกันโอเคขอบคุณนะคะกดไลค์ให้เจ๊ก่อนนะ เอาหัวมะเขือยาวได้เปล่า มะเขือยาวหรือแตงกวาเอ่ย อันนั้นเป็นเขาเรียกอะไรเป็น signature ของลุงตู้นะคะ สวัสดีค่ะคุณพี่พังนะคะ จิรพงศ์สวัสดีค่ะ แม่ไม่เจอกันนานเลย เจ๊เอาอวตารเป็นแมลงสาบ อันนั้นของใครวะซีนหรือจูนวะจำไม่ได้ เฮ้เฮ้ แม่เพลงฉันเข้ากับตัวตนซะเหลือเกิน อีกดตั้งแต่เข้ามาคนแรกขอบคุณมากนะคะ เล่นเทพเจ้าสายฟ้า ปากไม่แดงเหมือนเจนี่ วันนี้เจมีธุระนะทุกคนนะเจ๊ต้องออกไปข้างนอกนะคะไม่สามารถแดงเกินเบอร์ได้นะ ผมส่งไปแล้วเด้อโอเคค่ะจิรพงศ์ พลาดแจ็คพอตใหญ่เสียดายโอ้โห ขอเห็นงานกันเด้อสิแอบลอยมาโอเคโอเคโอเค เอ๊ะเอ๊ะ เดี๋ยวเจ๊ให้ลุงกับพี่เบ่าหาลูกค้าช่วยก่อน หาคนเข้ามาดูไลฟ์ให้ก่อน อ่ะ เนี่ยวันเนี้ย ทาปากสักหน่อยปากไม่แดงไม่สดใส เดี๋ยวแป๊บหนึ่งขันว่าสัน แตกไวเกิน400,000เงินเรามาเท่าไหร่วะเนี่ย
สุดจัดประดับบอก
เนี่ยดูสิเจ๊หนีเหลือให้เราเท่าไหร่
ไฟดอกว่าเห็นแล้วอยากหยิกอยากบอกอยากจับอยากตอบ
เหลือแค่นี้เอง
ใจงามคักงามโพดงามเลือจนไอลงเสือในรูปโปรไฟล์สุดจัดคน
อ่ะ เกมไอ้อะไรวะสายฟ้าเจ๊ไม่รู้ว่ามันคือเกมอะไรอะ
จะพิมพ์ตอบ บอกสื่อกับพิมพ์กรอบ ลองนั่งเบิกนั่งจับเจ้า
อะไรอ่ะ ปากไม่แดง วันนี้ขอปากไม่แดงสักวันหนึ่งนะ ขอบคุณนะคุณชมพู่ค่ะ อ่ะเดี๋ยววันนี้เรามาลอง สูตรใหม่ เขาบอกว่าแอดมินเขากระซิบมาว่าเบ็ด30ยาวๆไปเลยเจ๊วะสั้น เดี๋ยวลองก่อนขอเทสสัก30รอบก่อน เข้าจริงไหมเดี๋ยวถ้าเข้าจริงเดี๋ยวเราไปเล่นเกมกัน มีคนเข้ามานะคะ 1,900,000แล้ว เดี๋ยวเช็คซิ คุณสิริชัยสวัสดีค่ะโรมาโรใจนะคะ เนี่ยไป เจาะลึกกับแอดมินเข้ามาเลยเนี่ย ไปถามแอดมินเข้ามาเลย โรมาต้องเล่น bet เท่าไหร่คะ แอดมินเขาบอกมาว่า bet 30ลากยาวๆไปเลยค่ะเจ๊ว่าสั่น จัดไปกัน ยัดตัวเด้อ ปังมากนะคะ ได้เครดิตแล้วบอกแนะนำสล็อตเดิมพันแตกงามๆหน่อยครับ เจ๊ก็กำลังหลอกถามแอดมินเขาอยู่นะคะ ปังไม่ไหวเหมือนกัน เจ๊ก็ไปหลอกถามเขามาเหมือนกันโถเอ้ย เขิน เออ สวัสดีค่ะ อับไปจัดไป เฮ้ยพูดคุยกันได้นะพูดคุยกันได้นะเจ๊เหงานะ เนี่ยเจ๊ต้องรอให้พวกเฮียแล้วก็เจ๊เจ๊ทั้งหลายเขากลับก่อนนะเนี่ยเจ๊มาไลฟ์เนี่ยอยู่คนเดียวนะเนี่ย กลัวเขาแย่งเน็ตนะคะ ถ้าเทือเน็ตรุดอีก บ่ได้บ่ได้บ่ได้ FC ฉันหายเหมิดที่มันเน็ตลงเน็ตรุดดูปะนี่ อ่า สวัสดีค่ะธีรวัฒน์โอ้โหวันนี้มาทันวันนี้มาทัน เขินไม่ไหวเลยนะเนี่ย ล้อเล่นครับสมมุติได้เรียบร้อยแล้วยังไม่ได้เลยตอนนี้ <laughs> เดี๋ยวเจ๊ทำให้หรอกนะเดี๋ยวเด้อ ตอนนี้นะคะมีคนดูอยู่ที่15 คน เฮ้ยยอดไลค์ได้อยู่ได้อยู่ เพิ่งเลิกงานเนี่ยวันนี้เราเป๊ะเวอร์มากเลยคุณธีรวัฒน์นะคะ หวัดดีเลเตอร์ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องสกุลสกุลค่ะ เออ จัดไป เจ๊หวิวไปธุระหรือออกไปกินเหล้า ดูจากสีปากนะคะคุณนิคิวซังค่ะวันไหนนะที่ออกไปกินเหล้านะจะเหมือน2 วันที่แล้ว ดูเมื่อวานเป็นตัวอย่างนะปากแบบแดงเวอร์ วันนี้ออกเดี๋ยวออกไปทำธุระนะทุกคนไปตลาดนะ <laughs> ไปหาซื้อของกินก่อนวันนี้พักตับวันนี้พักตับ